อย่างเนาะบัด
เอาให้เข้าจังหวะ เออ เอาให้เข้าจังหวะ เวลาเวลาย่อลงเออ หมุนมือให้หมุนไว้ก่อน
แล้วท่านนี้
จีบ
ท่าที่ยังหอยอันนี้
อันนี้เวลาจีบมือนะลูกต้องจีบ จีบให้สุด แล้วก็นิ้วต้องแอน ถ้ามือเราไม่งอเราก็ต้องจีบให้สุดลง
นี่ค่ะอืม
เออ เอาลำสไตล์หนูแบบนี้ เอาที่คิดว่าหนูลำแล้วมันสนุก แต่ว่าให้เอวมันลงจังหวะก่อน
ให้สวยด้วย
นี่เอว
พ่อปู่แม่พึ่งสอนหนูทำท่านี้ไหมที่แม่ไม่ทำ
ไม่แม่ไม่ได้ทำหัวอะไรเลยลูก แต่แม่แค่ยกไหล่
อ๋อโอ้ยไปไล่ด้วยนี่พ่อ
เออเพิ่นยกไหล่จะขวางหมดทุกคน
เจ้าของตอดเงาพร้อม
อ่าพี่องก้อย
เจ้าของตอดเงาพร้อมบ่
เต้นด้องด้องปั่นพี่องก้อยเนาะ
ไม่ฟังว่าถึงเนาะ
นี่อันนี้วาดแขน อันนี้จะเป็นท่าดีดไหกาฬสินธุ์เมืองโปงลาง
ท่านี่
มันบ่ได้ยกข้อลูกมุมกล้องคือเพิ่นอกผายไหลพึ่งธรรมดา
อันนั้นมันเต้นหน้าฮ้านหมอลำแล้วนั่นนะ
นี่ค่ะ
อ่า
อย่างนี้
ทีมจังหวะเอว
เบิ่งได้พี่มันก่อนแล้วก็ไปเต้นให้หมู่เบิ่งมาเต้น
เอวหนูต้องไปก่อนเอวกับสะโพกอย่าอย่าอย่าอยู่นิ่ง เอวกับสะโพกต้อง
เป็นไงอ่ะ
เออ นั่นแหละทำไปจะถูกแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วพวกมันหนักต่อยนี่ว่าเลยก่อนบอก เออเอาแต่แต่แต่หอยคักหอยเนี่ยโพดเอา
อันนี้นั่นบ่ค่ะ
ไม่เอาใส่เส้นนั้นไว้ก็ได้
อาดหอยสามเส้น
สามเส้นคุณนะ
ยังบ่พอดิ
เอาดู
ได้ค่ะนี่เป็น
เดินดง อันนี้คือท่าเดินดง เดินไปด้วย
สองจังหวะเอง
อืม เออสองจังหวะ
นี่ ไปกันเด้อไปกันเด้อเดินลงกันเด้อ
เออเดินดงกันเด้อ
อืม
อ่าเดินดงแล้วก็หมุน หมุนปรืดแล้วก็เอามือมาประนมข้างหลัง
อ้าว
นี่บางเด้อผู้ผู้เอาเอาไปเฮ็ดตามเด้อมือผู้บ่ได้มันมันแข็งมันใหญ่มา
อ่า เอาไปบัดนี้เอว
มันใหญ่มาเพิ่ง
เอาขึ้นสูงๆพี่เอาขึ้นให้มัน ถึงคอพี่
ฟ้าตายเลยไปเนี่ยแค่เนี้ย
เออ ขา พอตอนจะเปลี่ยนจังหวะต้อง เออปึ๊บลงแล้วก็หมุนปึ๊บ
แค่เนี้ยแล้วพี่
อ่าอันนี้เขาจะโยก
เขาเรียกว่าท่าอะไร
ห้า
เอ่อเขาเรียกอะไรน่ะไหว้ไหว้ทั้งข้างหน้าข้างหลังน่ะ ข้างหน้าไหว้ไปแล้วทีนี้ก็จะไหว้อาจารย์นักดนตรีข้างหลังอยู่นะ
ยังมียังมี
มันก็แม่งงแงง
ได้อะไรนี่ได้เหรอ
ไหลเวลาเวลาเอวไปไหลก็ต้องไปด้วยนะลูกไม่ใช่ว่าไปแต่ข้างล่างข้างบนไม่ไป